ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะผม Dun kung นะฮะ กับเกม Zombie Don't Run เราจะมาเริ่มกันเลย สไลด์สไลด์ ห้าตัว ไป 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 สไลด์ โอ้โหหลับ สิบตัวนะฮะ สิบตัวสิบตัว เอาอีกเอาอีกทำลายสถิติสิบตัว โอเคไอตัวนี้ต้องสไลด์ ผีนอน สี่ตัวสี่ตัว สี่ตัวแล้ว เอาไม้เบสบอลไม้เบสบอล ตายไปแล้ว เอาอีกโอ้โหโดนสกัด อืม เอาอีกฮะเล่นจนกว่าจะได้ซอมบี้ตัวเยอะ โอเค ฮึบ โอเค ไรเดอร์สไลด์ไรเดอร์สไลด์ ไรเดอร์สไลด์โอ้โห สิบเอ็ดตัว เลยเสร็จสี่ไปแค่ตัวเดียวเอง โอเคเริ่มกันต่อครับ สไลด์ครับสไลด์ สไลด์โอ้โห โอเคสไลด์ฮะ สไลด์ครับ สไลด์ครับสไลด์ กดไม่ทัน ไอตัวที่นอนหนูมันโคตรน่ารำคาญเลยฮะ นี่เจ้าไม้เบสบอลตัวนี้ สามตัวเหลวร้ายยิ่งกว่าเดิมอีก โอเคเราไปเริ่มต่อ ครับ กระโดด โอ้โหยังโดดอีกเหรอ โอ้โห ไม่ได้เดินสักตัวโอ้โห หมดแต่กระโดด ไม่ใช่เอฟ สไลด์ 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 สไลด์สไลด์ สไลด์ มีสองตัว เฮ้ยครับ เราใช้ระบบสไลด์นะฮะ สไลด์สไลด์ สไลด์ อุ้ย แปดตัว โอเค สไลด์สิ สไลด์สิ สไลด์สไลด์ สไลด์ โอ้โห น่าเสียดายได้เจ็ดตัวเอง น่าเสียดาย เสียดาย ไม้เบสบอลนี่ไม่ค่อยได้ใช้ แต่ก็ดีกว่านะ สไลด์ครับสไลด์ตัวมันจะแตกสไลด์อีก สไลด์อีก สไลด์ได้อีกครับ สไลด์ได้อีกครับสไลด์ได้อีกครับ สไลด์ได้อีกครับสไลด์ได้อีกครับ สไลด์เข้าไปอีกครับ สไลด์เข้าไปอีกครับอุ้ย สิบสี่ สูงสุดได้ก็ได้แค่ยี่สิบสองหรือยี่สิบเอ็ดไม่รู้นะฮะ อืม ครับสไลด์นะ สไลด์ สไลด์อุ้ย จะจับขาทำไมวะ โอเคนะฮะ อุ้ย ทำไมต้องคอยจับขาตู้ด้วยวะ โอเคครับอีกสองรอบสุดท้าย ดูว่าจะพิชิตมันได้หรือเปล่า โอ้โหกี่ตัว สามตัว เริ่มกากแล้วครับเริ่มกากแล้วครับ แต่จะใช้ระบบสไลด์เหมือนเดิม เพราะมันใช้ง่ายกว่าเบสบอล ปุ๊บสไลด์ครับ กดสไลด์ไม่ทัน สไลด์ไม่ทันสไลด์ไม่ทัน แปดตัวเอาอีกรอบ รอบสุดท้ายเอาอีก สไลด์ สไลด์สไลด์ สไลด์อุ้ยเออ ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับ สำหรับตอนนี้สวัสดีครับ